อยู่ทงอยู่ทามื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับ สวัสดีอยังเป็นทางการครับ คนมักหมอลำ เอฟ ซี คนมักหมอลำสุผู้สุคนครับผม เป็นจังใดแน่นอนพี่น้องได้ข่าวว่าอุ๋งอิ๋งให้เลขแม่นว่าสั่นว่าสั่นแม่นบ่พี่น้องผู้ใดถืกนำนะครับเจ็ดแปดเก้าเก้าแปดเห็นบ่อีลาให้ มือแรกที่อีลาอุ๋งอิ๋งจับไหเนาะพี่น้องเนาะล้วงไหมือนั้นเนาะหลายคนได้เห็นแล้วนะครับ ซึ่งหลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงมันก็จับกลุ่มจับก้อนมาเว้ากันเนาะมื้อนั้นเนาะบอกขนลุกบ่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อว่าซั่นผมก็ได้เฮ็ดคลิปลงไปแล้วนะครับ พี่น้อง บางคนก็ตามบางคนก็ถืกนะพี่น้องนะ เพราะอีหยังว่าตีมือนั้นที่ผมเฮ็ดคลิปลงไป เพิ่นว่านะครับสคริปต์ที่เพิ่นเขียนกับตัวเลขที่อุ๋งอิ๋งจับได้มันเป็นตัวเดียวกันครับ เออ เพราะฉะนั้นแล้วบ่เชื่อก็ต้องเชื่อพี่น้องนะครับ มันเป็นไปแล้ว มันเป็นไปได้พี่น้องเก้าแปดถึกทั้งประเทศนะครับ พี่น้อง เหลือแต่เสาไฟฟ้าเขาว่าบ่ถึกแม่นบ่พี่น้อง เอาขอให้ร่ำๆรวยๆคือดังคำอีหล่าอุ๋งอิ๋งเว้าเด้อครับผม